ของทำเลดีนะคะ สภาพแวดล้อมของที่ดินทำเลดีโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมที่แบบว่าหนาแน่นเนาะผู้คนอยู่หนาแน่นบ้านอยู่หนาแน่น การจราจรที่หนาแน่นแบบนี้แหละค่ะพอการจราจรหนาแน่นการอยู่อาศัยที่หนาแน่น บางทีมันก็จะเริ่มแบบ พัฒนาต่อไม่ได้นึกออกไหมคะสมมุติว่าสมมุติว่าอย่างเช่นอ่าอย่างเช่นสมมุติใน ในตัวเมืองในช่วงที่บอกว่าทำเลดีคือในช่วงสี่แยกที่มีผู้คนเยอะๆแบบนี้ค่ะอ้าวพอบอกทำเลดีอ่ะตรงนี้ก็ทำตึกตรงนี้ก็ทำโรงแรมตรงนี้ก็ทำเป็นอพาร์ตเมนต์ทำเป็นตึกสูงขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายแล้วพอมันจำกัดด้วยพื้นที่มันขยายไม่ได้อะค่ะ มันขยายไม่ได้มันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะมันมีโครงสร้างต่างๆอยู่แล้วสุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นคะสุดท้ายก็เกิดการแออัด ปรับพัฒนาทัศนียภาพพัฒนาวิวทิวทัศน์ไม่ได้ สุดท้ายอีกทีหนึ่งก็คือราคาก็จะตันอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องอีกเป็นข้อเสียอีกแบบหนึ่งในระยะยาว